สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาอัปเดต สถานการณ์ล่าสุดนะครับ ที่ทุ่งนานะครับ ใครเพื่อนคนไหนที่ได้รับชมคลิปก่อนๆนะครับ ที่ได้ทำการหว่านข้าวนะครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนก็จะได้เห็นกันนะครับ แล้วหลังจากอาทิตย์หนึ่ง หลังจากที่ทำการหว่านอาทิตย์หนึ่งก็นี่แหละครับ อย่างที่เห็นนะครับ ข้าวได้เกิดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ต้นข้าวค่อนข้างจะเกิดดีนะครับ สมบูรณ์ 100% นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูโดยทั่วเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเป็นรายอาทิตย์เลยนะครับ เดี๋ยวจะเข้ามาติดตามกันนะครับ ข้าวนาหว่านนะครับ ระยะการเกิดก็พอดีนะครับ ไม่ห่างมากไม่ถี่มากนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ แต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์นะครับว่ามันจะโตขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ